เดินโอ้โหมีปัญหาที่ขาครับพี่สวัสดีครับ
เตะขาอย่างเลยเว้ยแข็งเลยแขนแขนแข็งแขนแข็ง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 มาเลยถ้าปล่อยเขาเตะขาเข้าในรู้
บวมมันบวมไม่เป็นไร
รอก่อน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 ต้องเก่งต้องเก่งแขนแข็งแขนแขนแข็ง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  ตรงไหนลง นี่เหรอ อย่าบอกนะอย่าบอกอย่าบอก โดนข้อ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ไม่นะครับเจ็บโดนข้อเจ็บมันช็อตเฉยๆครับ
อืม
ยืนรับไปเตะไว้เดินก็เดินเลยเดินเดินเดินเลยมันก็เตะที่
เป็นไงครับพี่คุยกับผมด้วยครับรู้สึกไงว่าตอนนี้
ก็ปวดปวดหัวเข่าปวด
โห
มันมันโดนช็อตตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
อืม
ไม่ให้ก็เตะเนาะชักขาอย่างนี้ก็ไม่โดนแล้ว
ช็อตตั้งแต่ทีแรกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอครับมันรู้สึกยังไงตอนนั้นไปเลยใช่ไหม
มันมันก็จี๊ดเลยอะ
อืม
เขาเตะเตะเข้าข้อต่อก็จี๊ดขึ้นเลย
อืมลองมาดูครับ
ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
มันจะเจ็บมันโดนหัวเข่าครับ
โดนโดนช่วงข้อต่อด้วยใช่ไหมครับ
มีปัญหาเลยพอโดนพุ่งข้อต่อ
คือโดนทีเดียวเราชะงักเลยใช่ไหม
ครับเป็นกำลังใจครับสู้ต่อไปครับพี่ขอบคุณครับฝากจะฝากถึงอะไรคนที่เป็นกำลังใจให้เราไหมคนที่เชียร์เรา
ก็ป่วยมาหลายวัน
อยากขอโทษใครไหม
ป่วย ป่วยด้วยแล้วก็
อ๋อป่วยมาหลายวันด้วยเหรอครับ
ครับ แล้วถอนถอนก็เสียรายการผู้ใหญ่เขา
อื ม
ถอนไม่ได้ด้วย
คือตอนนี้ยังมีอาการป่วยอยู่แต่ก็เพื่อไม่ให้เสียรายการ
ปืนชก อืม
ใช่
สู้ๆครับพี่
ฟังครับ
อืมครับ
เอาครับผม